เสมอทั้งที่ความจริงกูแทบไม่มีแรงหายใจ
ชีวิตกู ก็เป็นอย่างนี้แหละ
คนมองว่ากูนิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ไม่มีใครรู้ว่าข้างในมันสั่นแค่ไหน
ทำไม มึงต้องบังคับกู ไปร้องเพลง ทั้งๆที่กู
กูไม่ได้อยากแข็งหรือเป็นคนเก่งแค่ไม่มีสิทธิ์อ่อนแอ
ไม่มีตู้ เวลากูมีตู้
เหมือนคนอื่นเขา
รถก็ไม่ดี
ทุกวันมันเหมือนการเดินบนความมืดไม่รู้ว่าจุดต่อไปมันจะดีหรือจะแย่
มึงจะให้กูขี่ไปยังไง เวลากูจะกินขนมของแม่
แต่กูก็ยังเดินเหมือนมันคือเรื่องปกติทั้งที่หัวใจมันอยากหยุดเต็มทีแล้วกูยังต้องยืนแม้ใจมันจะล้ายืนทั้งที่ไม่มีใครคอยประคอง
มึงก็กลับหวง ทั้งๆที่พี่น้อง ของกูเอาขนมมาฝากกู มึงก็ยังหวง มึงส่งเงินให้แม่กูกินเหรอ
กูไม่ได้อยากสู้ทุกวันหรอก
มึงส่งเงินให้พ่อกูเหรอ
แต่ชีวิตมันไม่ให้กูเลือกอย่างอื
เวลาพ่อกูเยี่ยวไม่ออก
่ น กูเคยฝันอยากมีวันที่ไม่ต้องฝืนวันที่หัวใจได้พักจากความจริงที่โหดร้ายแต่กูรู้ดี
มึงก็ทำให้เขาเยี่ยวไม่ออก มันเป็นอะไรของมึงเนี่ย ฮะ มึงเป็นอะไรมากไปปะ
ชีวิตมันไม่ใจดีขนาดนั้น